โอ้โห ผงฟ้าทลายโจร
เฮ้ย
เอาไงจริงนะฮะปั้งไปแล้วสามพัน
ขอบอะไรเนี่ยเฮ้ยขอบดีป่ะ
น้ำเร็วมันต้องเต้นด้วยจริงๆ
เออ
เอาดิอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่ช่อง Starwin Narkthongpet
เพชรนะ
วันนี้เราจะมาปาลูกโป่งแจกของกันครับ
สู้ทุกเมื่อเพื่อทุกมื้อครับผม
ยังยัง
อ๋อยัง
คือว่าเราจะมาเล่นปาลูกโป่งกัน
อืม
แบบซุ้มข้างหลังนี้
แต่ถ้าปลาธรรมดามันแบบไม่ตื่นเต้น
basic ไปผมก็เลยมี
เออ
มีเกม
ของรางวัลครับนี่
อันนี้ของผม
มายังยังต้องปาให้ได้ก่อน
ให้ได้ก่อน คือรางวัลจะถูกสุ่มอยู่ในลูกโป่ง
อ่า
เราจะเพิ่มความสนุกด้วยการ
อ่า
เอา
เล่นเกม
เปิดการ์ดชาร์จพลังของ LINE MAN นะครับ
อ่า อ่า
ก็คือว่า
LINE MAN Food Hero
ใช่คือจะลุ้นของรางวัลก็คือใครใครได้การ์ดอันนี้ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่
อ่า
คือการ์ดพวกนี้จะได้ของรางวัลอยู่ข้างหลังซึ่งผมเขียนไว้ข้างหลัง
อ่า
อืม
ซึ่งการ์ดพวกนี้จริง ๆ แล้วเราสามารถเล่นได้ในแอปนะครับ
อ่า
อันนี้นี่คือหน้า LINE MAN ใช่ไหม
เออ
กดเข้าตรงนี้เลย
ตึ๊บ
ปั๊บ
คือเอาง่ายก็คือลุ้นรับของรางวัลได้เหมือนกัน
เนี่ยเห็นป่ะ คือมันจะเขาจะแจกเหรียญตลอดเลย
อืม
แต่ว่าถ้าถ้าเราสั่งอาหารครบ สองร้อยห้าสิบ บาทเราได้เหรียญทอง
อ่า
โอ้ดีว่ะ
อ๋อเป็นเก็บ stack ไปเรื่อยๆ
อ่าดูดูดู
เออ
สะสม
อ่ะผมจะกดให้ดูก่อนว่าเราจะได้การ์ดอะไร
กดไปปั๊บ
นี่นะครับ
อ่า
ซึ่งก็จะสุ่มกันไปครับก็เลยเราก็จะเลยเอาการ์ดในนี้
อ่า
อ่า
มาลุ้นกันจริงๆ
ใช่
ผมก็เลยมาปริ้นแล้วเดี๋ยวเราไปเป่าลูกโป่งแล้วเอาเนี้ยยัด
ยัดเข้าไปในลูกโป่ง
ใช่แต่ว่าเกมนี้ผมไม่เล่นนะ
อ่ะดีดิ
จะจะมีนี่มีพวกคุณหมด
ตัดไปหนึ่ง
มีเนด้วยเดี๋ยวผมเป็นตากล้อง
อ่ะโอเค
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันข้างในครับ เดี๋ยวเราไป
เป่าลูกโป่งก่อน
ว่า
เต้นว่ะ
ใน
จะใส่อะไรบ้างอ่ะไปดู
อ่า
พลพล
นี่
เจ้าของบ้าน
ดูไม่มอง
มันมอง
มันมองบนตีจังวะ
มันเขินเหรอดูดิ
คลองด้วย
ดูมันดิ
มันแย่งซีนนะ
ครับ คือ rank จะแบ่งออกเป็นสี่ rank
อ่า
ฟังพร้อมกันนะ
อ่า
คือ rank แรกคือ copper
อ่า
copper คือใบนี้
แล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ฟัง
ไม่สนใจกู
ฟังอยู่ฟังอยู่
เรามึงเปลี่ยนรางวัลไหมปาปากแล้วเอาแมวไป
เอาดิ
อันนี้คือการ์ด copper นะครับอืมขึ้นเป็นรูปแทน ซึ่งการ์ด copper อันนี้คือการ์ด copper copper จะได้รางวัลคือที่จับมือถือ ตะหลิวแล้วก็กระเป๋านะครับ
อ่า
อ่ะ
copper เป็นสีทองแดง
อ่าซึ่ง rank ขึ้นมาอีก
จะเป็น silver
silver silver ก็จะของอัปเกรดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็จะเป็นที่จับมือถือ
อ่า
อ่าแล้วก็มีกัปตันอเมริกา
อืม
มีทอ
โอ้อยาก
ก็คือเป็นเป็นตัวการ์ตูน
อ่า
ขึ้นมาอีกครับ ก็คือจะเป็นโกนะครับ
อ่า
โกก็คือว่าจะเป็นเครื่องฟอก
เฮ้ย
Apple Watch
อ่า
ก็ Nintendo Switch
ผมจองผมขอแอป
ก็คือถ้าใครปาระเบิดแล้วมีอันนี้อยู่ก็คือได้ไปเลย
อ่าแต่
แต่
ถ้าเป็นแบบนั้นมันก็ง่ายเกินสำหรับ Starwin
อ่า
มันมี
มันมีอีก rank หนึ่ง
steel
ครับก็คือ rank สุดท้าย Special
อ่า
มึงแย่งซีนกูนะ แล้วก็ไม่อ้อแออะไรเลยเขาเล่นเลยมึงก็เล่นหมดเลย rank สุดท้ายคือ special นะครับ คือพิเศษสุด
อ่า อ่า
สามารถ steal ของเพื่อนได้ สมมุติ
แย่งกัน
สมมุติผมอธิบายให้ฟัง สมมุติว่า
โอ
อ่ะ สมมุติบูมได้เครื่องฟอกอากาศ
อ่า
ระเบิดไปแล้ว
ตึม
ก็คือเครื่องฟอกอยู่ที่บูมละ
เครื่องฟอกอยู่ที่บูมแล้วตอนเนี้ย
อ่า
แต่ว่าถ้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 ามีคนใดคนหนึ่งสมมติแบงค์ไปปา ปุ้งและระเบิดการ์ดระดับ special ก็คือ steal เครื่องฟอกอากาศก็คือกลายเป็นว่าแบงค์อ่ะจะได้เครื่องฟอกอากาศของบูมไปเลย
อ่า
อ่า
เฮ้ย แล้วถ้าสมมติว่า
สมมุติว่า
ยังยังยัง
ปลาโดนอันนี้เลยอ่ะ
อ่ะสมมติว่าปาโดยนี้เลยได้ไปเลยจบ
อ๋อก็คือ
อ๋อไม่ต้อง
ไม่มีใครแย่งแล้ว
ติดลมบนเลย
เฮ้ย
ใช่
อยากได้อันนี้เฮ้ย
ติดลมบน
special special คือสุดแล้วนะครับ
เออ
มีอีกเหรอ
ยังไม่หมดยังไม่หมด คือผมก็จะมีอีกนะครับ อันนี้จะเป็นการ์ดรางวัลเงินสดนะครับ ก็คือปาระเบิดปุ๊บได้หนึ่งพัน
อ่า อ่า
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าก็จะมีอีกใบหนึ่งที่เป็นลบหนึ่งพัน
อ่า
คือระเบิดปุ๊บโอนเลยนะ
โอนตัง
ผม
ระเบิดปุ๊บโอนตรงนั้น
เลย
ผม
เลย
เยี่ยม
มีคำถามแล้วถ้าสมมติว่าปลาโดนลบเลยล่ะ
ก็โดน
ก็โดนเลย
โดนเลย
โดนเลย
ติดขาดทุนเลย
อ่า
อันนี้พันเมืองทิพย์ป่ะวะ
อ่ามี
หรือว่าพันจริงวะบอกที
พัน
แป๊บนึง
พันเมือง
ร้อยหนึ่ง
อ่า
ซึ่งก็จะมีลบหนึ่งร้อยด้วยนะครับ
อ่า
แล้วก็มี
มีลบหมด
มียี่สิบแล้วก็ลบยี่สิบ
คือทุกอย่างมีบวกลบ
อืม
ตอนนี้ละมึงปลาติดลบหมดเลย
แล้วก็มีห้าร้อยแล้วก็ลบห้าร้อยนะครับ
โอ้โห
แล้วก็มีมีสามพัน
ถ้ามึงโดน ลบหมด
แล้วก็ลบสามพันโอ้โหบอกเลยว่า
แล้วก็ลบสามพัน แล้วก็เดี๋ยวยังไม่หมดยังไม่หมด
หมดตัว
คือก็จะมีการ์ดแบบว่าทำลายทำลายลิ้นเครื่องทำลายลิ้น
ทำลายลิ้น
อ๋อเป็นการลงโทษ
คือก็จะมีผงฟ้าทลายโจรนะครับ
โอ้โห
สมุนไพรเดี๋ยวเพื่อนขับถ่ายไม่ดี
ต้องผงนะ
ต่อมาคือเป็นผงคาร์บอนนะครับ
อ่า
ก็คือผงถ่าน
เหรอ มีเหรอคาร์บอนไม่ได้ใช้
นี่ซื้อมา
นี่คราวนี้
แล้วอันสุดท้ายนะครับ น้ำปลาร้านะฮะ
โอ้โห
ไม่ได้
อร่อย
ไม่ได้จริง
เหรอจวดเหรอมีส้มตำให้กูไหมมีมะละกอใส่ไว้หน่อยไหม
โอ้
ครับ แล้วก็มี apple cider
อ๋อเพื่อสุขภาพ
ๆต้มมาอันนั้น
เปรี้ยวๆยัง
อ่า
พอได้ชิว
ไม่หมด ใบสุดท้ายจะต้องแต่งแต่งตัวเป็น LINE MAN Food Hero นะครับก็คือว่าพอปาปุ๊บระเบิดก็คือ
ไม่เล่น ไม่เล่น
คุณคือ LINE MAN Food Hero สู้ทุกมื้อเพื่อทุกมื้อนะฮะ ก็คือ
สู้ทุก
สู้ทุก
สู้ทุกเมื่อ
สู้ทุกเมื่อ
มื้อ
เพื่อทุก
เพื่อทุก
เพื่อทุกมื้อ
มื้อ
มื้อ
ให้แก้
โอเค
อ๋อ
ก็คือจะต้องใส่หมวกเป็นอันนี้นะฮะ
อ่า
อันนี้คือหมวก
แตงโม ใช่หมวก
กูเอาจริงๆส่วนตัวกูเลยกูคิดว่ากูโดน
เอาใส่
ไม่กูถามแบบงบงบหมดเหรอเอาไปซื้อของหมดแล้ว
ลูกค้าบอก
อ๋ออันนี้เลยเหรอ
โอ้ยเยี่ยมพอดีเลย
เออบูมใส่ดิ
เฮ้ยเหมาะไอ้บูมไอ้บูม
แล้วก็เอาอันนี้เป็นผ้าพันคอ
ไอ้ โอ้โหเหนียวจังวะ
ไม่เหนียวล้างแล้ว
ล้างแล้วล้างแล้วล้างน้ำเปล่าแล้ว แล้วเอาเอาเอานี้เป็นผ้าพันคอ เราจะให้เพื่อนๆใส่รางวัลกันเองนะฮะ
ห้าหกนะ
รวมถึงมึงด้วย เดี๋ยวผมจะเป็นคนจัดว่ารางวัลจะต้องอยู่ตรงไหน แล้วทำโทษอยู่ตรงไหน พวกคุณจะไม่รู้ พวกคุณ
อ๋อ มึงจะเป็นคนจัดเองใส่เอง
ใช่เดี๋ยวผมจะไปวางที่ซุ้มนั้นเองแต่ว่า
วันนี้เลยแบบ
เราจะให้เขาใส่กันเองนะครับ เออตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังทำสัญลักษณ์กัน คือวันนี้จะต้องมีคนได้แล้วก็มีคนเสียนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จ ครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยงลูกโป่งให้เพื่อนหันหลัง
อ่ะอันเนี้ยดี
อ่ะเดี๋ยวนะ ตั้งผมขอตั้งกล้องก่อน
ครับ
คือตอนนี้ผมจะเลี้ยงนะ อันไหนดี อันนี้ดี อันนี้คือ LINE MAN นะครับ โอ้โห เดี๋ยวไว้ตรงนี้แล้วกัน อันนี้คือถุงดีนะครับ เพื่อนกูจะวางจะวางเอา Apple Ball ไว้ตรงไหนดี
ได้ตรงนั้นแหละตรงนั้นมัน
นี่คือถุงดีนะ เดี๋ยวนะ สา มา อ่ะ คือตอนนี้นะครับ มีสีเหลืองอยู่อันนึง ไม่ใบ
มองไม่เห็นอะไรหมดแล้ว
ในนี้จะมีของดีของไม่ดี แล้วก็
ของ
ลูกโป่งเปล่า
อ่า
อ่ะ หยิบเลยหกดอก
มาสีเขียวครับไอ้เอ้ยอะไรเข้าคอกู
อ่ะ หยิบไปทีละคนอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เว้ยพึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ต้องแยกสีปะ
โทษโทษ
กฎคือว่าสลับกันปาวนไปเรื่อยๆจนครบหกดอก
อ่า
แล้วปาไปแล้วไม่แตก
อ่า
ก็คือปาปาเรื่อยจนกว่าจะแตกหนึ่งใบ ทุกคนจะแตกทั้งหมดหกรอบ
อ่าไปเลย
ปาว่าก็คือต้องปาใหม่ แต่ว่าวนนะ
โอ้โห
เราจะเริ่มเลยนะ
โดยที่ผมคนแรกครับทุกคน
โดนทำโทษก็ทำโทษเลยนะโอนก็คือโอนเลยนะ
ครับ
อ่าได้
เสียเงินก็เสียเลยนะ
ไอ้เชี่ยมา
ครับผม
อ่ามา
ดอกแรกครับ
กูกลัวเสียเงินนี่แหละ
ดอกที่หนึ่งครับทุกคนสีม่วง
ครับ
โอ้โห ดอกที่หนึ่งยังไม่ได้นะ
ทำไมวะ
ไปต่อแถวไปต่อแถว อ่ะ
เอาอีกสองนี้แบบดีเลย
ดอกที่หนึ่งครับคนที่สอง
ครับ
มา
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ดอกที่หนึ่งครับ
มึงเอาเหลือง
นี่ไปเอาไปเอาไปเอา
โอ้ย เร็วเร็ว
เรียบร้อย รู้สึกไม่ดีเลย
ดูเลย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 
เปิดไว้เปิดเลยเปิดเลย
ดูเลยดูเลย
รู้สึกไม่ดีเลย
อ่าเปล่าเปล่าเฮ้ยแต่ว่าคุณเสียชีวิตไปหนึ่งแล้วนะ
คุณเสียไปหนึ่งนะ
ไม่
ดอกที่หนึ่งครับผม
เฮ้ย เฮ้ยนิ่งๆอย่างนี้
เฮ้ยสีแบบนี้อย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมีว่ะเฮ้ยมันมีมันมี
เฮ้ยเฮ้ย
มันมี
อะไรอะไรอะคอปโป้ปะ
มันมี เปิดเลยเปิดเลยอ่ะเปิดให้เพื่อนดู
อย่าติดลบก็พอ
อ่า
โอ้โห ผงฟ้าทลายโจร
ออกแล้วหนึ่ง
มาเลย
เอาเลยกินเลยด่วนเลยไปเอาไม่เป็นไรอ่ะเอเทแล้วก็แลบลิ้นพอ
เอานะอ่ะสามสองหนึ่ง
เข้มข้น
อื้อหือ
ดอกที่สองครับเอางี้กูจะเล็งแล้วนะ
นี่
แดงตามเบลอเลย
อุ้ยโอ้ยชัดเลยว่ะ
เฮ้ยแดงว่ะ
โอ้โห พ่อหล่อพ่อหล่อ
กูไม่อยากกินอ่ะ
สองหนึ่ง
ขวดเดิม
อ่ะ
ไอ้เต้ขวดนี้เลยที่กูโดนอาหารปลาดุก
สามสองหนึ่ง
กินได้ปะ
ไอ้แบงค์ต่อแตกอีกแล้ว
เฮ้ยมันเอาอ่ะ
อาจจะดีก็ได้
ได้ตังค์แน่เลยมันยิ้มแล้วมันยิ้มแล้ว
ไอ้เหี้ยเปล่าอีกแล้ว
กระดาษเปล่าเฮ้ยแบงค์เสียไปสองชีวิตแล้ว
โอ้
ได้อะไร
เฮ้ย
เดี๋ยว เราโอนกันจริงๆนะฮะ ปั้งไปแล้ว สามพัน บูมบูมอาจจะโดนลบ สามพัน ก็ได้
เออ
ต่อต่อ
สามพัน ไปแล้วนะครับ
โอเคครับ
ดอกที่อะไร
ดอกแรกครับ ดอกหนึ่ง
ไอ้เหี้ยนี่กูปอ
เสีย
เสียเสียกาจะปลาปะเนี่ยฮะ
ต่อ
แม่นแต่ในเกมจริงๆว่ะ
ต่อ
ใครใคร
ดอกที่สองครับ
ดอกที่สอง
อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยการเฮ้ยเฮ้ย LINE MAN ว่ะ LINE MAN HERO ว่ะ
ได้ไลน์แม่เหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ย
โอ้โห
ดูครับ
เฮ้ย
นี่ครับผม
เอาเลยไปหยิบเลยไปหยิบเลย
เฮ้ย
ดูอยากได้ดูอยากได้ดูอยากได้
นี่ถ้าไม่ได้กินฟ้าลายโจรผมไม่ได้แน่เลย พวกคุณจำไว้
ยาขม เอาฟ้ามาให้กูกินนี่ฟ้าอะไรโจรไอ้หิวเนี่ย
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอันใหญ่ๆอย่างนี้ไม่น่ารอด
อะไรเนี่ย
ปลาร้า
สุดยอดออกไป
เทเทแบบเทแบบ
อืม
รู้สึกไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างครับ
อุ้ย
รู้สึกไงบ้างครับคุณเดช
อ่าดอกที่หนึ่ง
ดอกที่หนึ่งรอบที่สาม
โอ
โอ้โห้เฮียนิดเดียว
ย เกือบ
อะไรวะเนี่ย
ต่อ
ดอกที่สองครับ
เฮ้ยเรายังไม่เคยปาโดนเลยนะ
เฮ้ยกูปาโดนไปแล้ว
ดอกที่สาม
ดอกปาเลยปาเลย
เฮ้ยเฮ้ยสีแดงได้เงินแน่เลยเห็นเลขศูนย์แล้ว
ลบลบ
เฮ้ย
ลบลบ ลบเลย
โอ้โห
โอ้โห
ลบ
ลบเท่าไหร่
กูได้ Apple Watch ด้วย
ลบห้าร้อยโอนเลยโอนเลยโอนเลย
เลขบัญชีมาครับ
โอ้
ปลาร้า
แค่มึงมีปลาร้า
ต่อไปอัพ โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำ
นาเจียน
ดอกที่ดอกที่สามดอกที่สามครับ
เฮ้ยอยู่มึงวางนาฬิกาก่อนก็ได้
ดอกที่สามอ่ะ
ดอกดอกที่สามครับดอกที่สามครับ
มึงวางก่อนก็ได้อยู่
นี่ครับนี่นี่
เดี๋ยวดูได้สวิตช์อีกอัน
เฮ้ย เฮ้ยมันได้อันใหญ่แล้วอ่ะ
เปล่า
กระดาษเปล่า
เสียชีวิตฟรี
ไป
ดอกที่สอง
เฮ้ย
อุ้ยมุมว่ะมุมว่ะ
อ้าว
ลูกเปล่า
ไอ้มัวสามรอบไปแล้วเฮ้ยมันมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยสีแดง
สีแดงมันจะมีค่าเสมอ
อะไร
กูเจอเขาว่าบาท
เฮ้ย
อ่าลบเลยพวก
ได้ได้
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
โอเค
เอ้าโอเคโอเค
เฮ้ยก็ยังได้ถือว่าเป็นแบบเผื่อลบไงเผื่อลบ
โอนเลยโอนเลยเดี๋ยว
ดีกว่ากู
ยี่สิบบาทก็มีค่าครับเผื่อว่าขึ้นทางด่วน
ดอกที่สี่ครับ
โอ้ยแบงค์จะหมดแล้วนะคุณอะ
แบงค์ปลาโดนเยอะมาก
เหลืองไป อุ้ยเกือบเลี้ยงเพื่อนอะไรเนี่ย
ตอนที่สอง
นี่นี่ไงอุ้ยการ์ดว่ะ
เฮ้ย
การ์ดว่ะเอาเผยมาดูการ์ดว่ะการ์ดว่ะ
ตันเมกา
กับตันกับตัน
กัปตันอเมริกาไปหยิบ
เฮ้ยเสียดายเพื่อนไม่ได้ Apple Watch
กัปตันอเมริกาอันนี้
ได้กับตันนะครับ
นี่ไปอีกแล้วหนึ่งนะฮะ
เออได้แล้ว
ดอกที่สี่ครับผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอยูได้ขอบอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย ไอ้ร้อน
ไอยูได้ขอบอ่ะ
จริงปะเนี่ย
ไปเปิดให้เพื่อนดูเปิดให้เพื่อนดูเปิดให้เพื่อนดู
อุ้ย
ตัวอักษรภาษาอังกฤษว่ะ
แปลว่าอะไรวะ
ตะหลิว
ตะหลิวดิตะหลิว
ไอ้เน่ขายเลยอะเพื่อน
เชียร์แล้ว
แดงว่ะ
เชียร์แล้ว
แดงว่ะ เฮ้ยบาทว่ะ ลบยี่สิบโอนเลย
เฮ้ย
เท่ากูเลย
อ่ะ
นี่ดอกที่สองครับ
ดอกที่สองเหรอไป
เฮ้ย
เฮ้ยเลขศูนย์
เฮ้ยเฮ้ย
ลบ
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยขอบ
แบงค์ได้ขอบ
ขอบอะไรเนี่ยเฮ้ยขอบดีป่ะ
ไม่รู้
ขอบไม่ steal
เอ้ยแบงค์ได้ขอบ steal อ่ะ
เฮ้ย Nintendo
เย้ steal ว้าว เอ้ย steal ด้วยมึงดู
ให้กล้องดูให้กล้องดู
ดูดูดู
มาอีกแล้วหนึ่ง
กูว่าเช้าไป
ฮะ
อุ้ย
อุ้ยเกือบไปแล้ว
อุ้ยเกือบได้สองอย่าง
อย่าโลภไอ้สัตว์ อย่าโลภไอ้สัตว์
เฮ้ยเด้งกลับมานี่นี่นี่
อุ้ยฟ้าโอ้โหฟ้า
ฟ้าคืออะไรฟ้าทลายโจรน่ะ
ถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ
แล้วเน้นมาโชว์ดิ
สุดใจ มาว่ะได้มันได้ขอบแต่ว่าขอบแดง ที่จับมือถือ
เฮ้ย
ยังได้ยังดีไม่ติดลบ
เฮ้ย
เอาว่ะ
โอ้ย
อารมณ์ล้วน
ขอบไหมขอบไหมขอบไห
อันนี้ผมพับเองครับ
ๆไม่ขอบไม่ขอบ
ขอบไหม
อุ้ยสีแดง
แล้วก็รออะไร
ลบลบอะ
ผมพับเอง
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งไม่ดูไม่ดูไม่ดูลบเยอะแล้วเฮ้ย
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
บวกเลยพันเลยเมื่อกี้ลิ้นพันพันเลย
บวก
เฮ้ย
อุ้ยขอบ
ขอบอะไร
เครื่องฟอกอากาศ
โอ้โห
สุดยอดสุดยอด
ไอ้แบงค์สองอย่างแล้วนะแต่
ไม่ไม่โดน steal ได้
เออมีสิทธิ์โดน steal นะ
โดน steal ได้ ปั๊บ steal เรียบร้อยกูโดน
แต่อยู่ใน steal นะ
ห้า
ไม่มีว่ะ
เฮ้ยมีว่ะโอ้โหอะไรจน
เริ่มด้วยฟ้าทลายโจร
จบ
จบด้วยฟ้าทลายโจร
ดอกสุดท้าย
โอ้ยแบงค์
ปิดตาด้วย ปิดตาปลาด้วย
ได้อะไร
ปลาร้า
ไหนแบงค์ดูหน่อย โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไปปลาร้าที่มึงล้อเขาอะแม่อะไรนะ
อุ้ยบุญล้ำ
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่าง
ป๋าไป
ภาพจำยังชัดเจน
น้ำเร็ว
ไหน
ไอ้เหี้ย
ดอกที่สี่ ที่สี่ของพี่ อ๋อ กระเป๋า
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 เฮ้ยน่ารัก
กระเป๋า
เฮ้ยเสียได้ผมใจไม่พอได้กระเป๋าอีก
เฮ้ยมาอีกกระเป๋า
กระเป๋าไอรอนแมน
ครบเซ็ต
มา
เสียงเซตมาเวล
อืม
เดี๋ยวระหว่างนั้น
ยังไม่จบ ยังไม่จบ
กูแพ้ปลาร้า
มันได้พันหนึ่ง
อันนี้นะ
ดอกที่ห้าครับผม
มาสามจัดเลย
เริ่ม
อันนี้ไก่เอาของบ้างไหมครับเนี่ย
เฮ้ยอันนี้มันสีดำเชื่อแล้ว
Apple cider
โอ้โห
กูก็นึกว่า Apple Watch Apple Cider คือไซรัปนี่ครับ ดอกที่หกครับ
เฮ้ย
อยากปาด้วยวะ
สีเหลืองอุ้ยเฮ้ยแต่กี้มันไม่เล็งเลยนะมันมาถึงนี้เลยแล้วก็ได้ทอง
ผมจะเป็นเทพเจ้าสายฟ้า ควงค้อน
อะไร เปิดอะไรโจ
ไหนเต้
มัทฉะ
ภาพจำยังชัด
เอาไปเอาไปเอาไปเอา
เอา
หนึ่งพันนะครับ
จะเลี้ยงพอเหรอวะ
แบงค์เงียบ
เออ เฮ้ยสีดำว่ะ
ใช่ไหม
กินเยอะเพื่อนเหมือน balsamic อร่อยดี
cider
ไม่มีทางได้ Apple Watch แน่ๆ ออกไปแล้ว
เข้มข้น
ใกล้หมดแล้ว กูยังขมแบบติดลิ้นอยู่แหละกูเอาอีกแล้วเหรอวะ
เข้มข้น
กูก็ไม่ได้ป่วยนะให้กูกินอะไรขนาดนั้นล่ะ
มันได้มันโดนอย่างเดียว
ลูกที่ห้าครับ
นี่แหละตัวน้องปลา
อะไรเอ่ย
แบงค์โดน steal
อันนี้เป็นไพ่ special นะครับ นี่ special ของ LINE MAN
เสีย ผมไม่ซีเรียส
โดนขโมยไปแล้ว
ตั้งเอาไปตั้งที่
บุ้มเลยกี่ดอก
สาม
อ่ะรัวเลยเพื่อน
ติดปะ
ไปติดไว้ก่อน
เอาเหรอ
หนักจัดเอาไปเอานู้นไปเอานู้นก่อน
ทางไหนวะนี่ปะ
เออใช่
โอ้ย
โดนแน่เลย เดี๋ยวดูดิ
โอ้ยไม่อยากโดนอะไรอย่างนี้เลยเนี่ย
จริง เดี๋ยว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 
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอาเลย
เดี๋ยวบุ้ม
อะไร
เดี๋ยวกินก่อน
กินเกินโอ้ยกินละปลาไม่มีแรงอ่ะ
ไอ้ลองก่อนลองก่อน
เอาอย่างนี้ปะ
อึบเดียวอึบเดียว
โอ้แม่งห่วงน้ำ
กูไปไหนกูเหม็น
ไอ้เหี้ยชาวล็อกชาวล็อก
เพื่อนมึงหมอ
ไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย กูยังตกใจเลยบูมทำแล้วเนี่ย นี่อย่าทังอีก
นี่นะครับ
บูมแตก
ดอก
บูมแตกฮะ
แตกลูกเหลือง
เหลือง
เลี้ยงเพื่อน
ได้ไหมเหรอ
เฮ้ยใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อน
ทะลุสามพันแล้วเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่มล่มล่ม
บูมมันสุดยอดจริงๆเลยบูม
เอาใส่หมวกด้วย
อะไรวะเนี่ยโอ้ย
หมด
LINE MAN LINE MAN
เฮ้ยบูมเป็น LINE MAN
โชว์โชว์ท่าเต้นหน่อย
เต้นเอ้ยเต้นเอ้ยมันต้องเต้นด้วย
อะไรอีกอะ
มันต้องเต้นด้วยจริงๆตอนนี้เหมือนเหมือนบูมเต้น
เออ
TikTok เอาดิเอา ก็ไม่ไหวว่ากูตลก
ไปเรื่อยแล้วอ่ะเข้าละ
เอาชินคันเซ็น
ชินคันเซ็น
ชินคันเซ็นขอ
Exclusive Exclusive เมนู
Exclusive เมนู
ขาดขาดของหวานเอา After You อีกอันหนึ่ง
After You
เอาอะไร
ใครเอาอะไรอีกมีอะไรบ้าง
มิสเตอร์โดนัทมิสเตอร์โดนัท
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มิสเตอร์โดนัท
ไอ้นี่ได้อาหารญี่ปุ่นอ่ะชินคันเซ็นสั่งยังวะ
สั่งแล้ว
สั่งแล้วสั่งแล้วชินคันเซ็น
สองชินคันเซ็นสอง double
double
ก็สั่งแล้วเท่ากับบูมบูมได้ไปสามพัน
แต่สามพัน
จ่ายให้ผมหนึ่งพันแล้วนี่ค่ายสองพันน่าจะใกล้เคียงแล้ว
มันเป็นแบบนี้
แต่ค่าส่งถูกนะครับ
ไม่ได้อะไรเลย
เพื่อนเยอะได้ได้ความสนุกเนี่ยได้ได้ชุด LINE MAN
ได้ใจเพื่อนได้ใจ
แล้วมึงได้อะไร
ผมได้ Nintendo Switch
เออ
เกือบได้เครื่องกรอง
กูอยากให้มันมี steel อีกอันเหลือเกิน
โอ้โห
ทุกอย่าง
เสร็จแล้วนะสั่งให้เพื่อนแล้วเดี๋ยวเรา
ปลาเรามาส่งแล้วเหลือใคร
เหลือ
เหลือ
เหลือพี่เองกับบูม
ยืนยืนกันเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันใกล้ขึ้น
เอาปลาเร็วปลาเร็ว
โอ้โห
เอาไป
วันนี้มันจะปาได้ไหมเนี่ยเฮ้ยได้ไงอ่ะ
อ้าว
อ่า
อ้าวโอ้โหใช้พลังจิต
ได้แบบจิตทิพย์ปลาทิพย์
พี่อิงเอื้อว่ะพี่อิงเอื้อว่ะ
โอ้
ปลาร้าอันนี้ได้แล้ว
โอ้
อะไร
ดีอ่ะเย่
ที่จับมือถือ
นี่นี่นี่
อืม
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิม
ครับสรุปสรุปเพื่อนๆได้อะไรกันบ้างอ่ะคนแรกเลยอ่ะคนแรกที่ปลา
คนแรกผมได้ยี่สิบบาท
อ่ะ
ได้อันนี้
แล้วขาดทุนไหม
ขาดทุนเลย
แล้วมีโอนให้ด้วยนี่
เสียสามพัน
อ๋อมึงโดนสามพันใช่ไหม
เออ
ของผมครับ ผมได้ของกินอย่างเดียวก็จะมีปลาร้าปลาลายโจรวนอยู่สองอย่างเนี่ย
ดีกว่าไม่เสีย
เออโอเค
ปลาคนต่อไปมาทุกงานเลยวะ
Nintendo Switch ครับผม
เอาให้ใครนะ
เอาไปให้หลาน
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเนี่ยมึงโดนเสียเตขยี้แน่
เต
ดูดเสียง
บวกว่าบวก
อ่าบวกกับคนตัดต่อเฮียคุ้มที่ไหน บูมได้สองพัน
ลบไปพัน
เสียพันหนึ่งเสียสองพัน
แล้วก็ปลาร้าแล้วก็ไอ้นี่
แล้วก็อ่า
เอ้ยแล้วไอ้นี่ก่อน
อ่า
แล้วก็
เลี้ยงเพื่อนสรุปหมด
เออสรุปหมด
เกลี้ยงพอดี อันนี้นะครับอลิไอแบงค์นะฮะดูหน้าไอแบงค์นี่
กัน รักกัน
รักกัน
รักกันรักกัน
ได้ได้เครื่องฟอกอากาศนะครับอ่าใครต่อยู
ครับได้ตะหลิวกับ Apple Watch ครับ
ทุกงาน
อันนี้ของจริง
ช่องช่องนู้นก็ได้ Apple Watch
พี่ติดโทรศัพท์
แล้วอะไรอีกเสีย
พันหนึ่งเสียยี่สิบบาทเอง
อ่าเท่ากับ เก้าร้อยแปดสิบ ครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเรารออาหารมาแล้วก็ให้บูมจ่ายนะครับ มื้อนี้เรามีเจ้าภาพ
เจ้าภาพ
โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนอาหารมาอีกทีครับ
กินเยอะได้ไหม
อย่า
อย่า เย้เฮ้ย
LINE MAN
LINE MAN Food Hero ดีว่ะ อะไร มึงอะไร
LINE MAN Food Hero LINE MAN Food Hero LINE MAN Food Hero สู้ทุกเมื่อ เพื่อทุกมื้อ
มื้อนี้บูมเลี้ยงอ่ะ
มิสเตอร์นัทช็อกโกแบร์
อ่าเนี่ยนะช็อกโกแบร์มีสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตนะครับ
นี่นี่แล้วนี่ด้วยเบอร์เกอร์เนี่ย
มอสเบอร์เกอร์ chili burger
อ่า
แล้วก็อันนี้พวกข้าวหน้าปลาแซลมอน ซูชิแซลมอนทัฟเฟิลย่าง
นี่นี่นี่
มีกุ้งด้วย
มีซอสด้วย
มี roll ด้วยมี roll แซลมอนด้วย
มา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 
ได้เวลา
ก็ถ้าใครเขาเรียกว่าสนใจอันนี้คือ Exclusive Menu นะครับ มีเฉพาะใน LINE MAN เท่านั้นคือเป็นโปรพิเศษใช่แล้วก็สามารถไปเล่นเกมเปิดการ์ดชาร์จพลังได้นะครับ อันนี้นี่มันจะอยู่หน้าแรกเลยอยู่หน้าแรกสุดเลย แล้วก็จะได้เหรียญทุกวันคือแบบตื่นมาปุ๊บเปิดตื่นมาปุ๊บเปิดแล้วได้ส่วนลดนะครับ เกมนี้ก็คือว่าพอกดหนึ่งครั้งก็คือจะใช้หนึ่งเหรียญนะครับ คือได้เหรียญทุกวันแต่ว่าไม่สามารถเอาไปทบวันใหม่ได้ ก็คือต้องต้องมากดเปิดทุกวันนะครับ ทุก สองร้อยห้าสิบ บาทจะได้หนึ่งเหรียญฟรี หรือว่าแชร์ลิงก์ให้เพื่อนก็จะได้หนึ่งเหรียญเหมือนกันนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ครับ ถ้าไม่ชอบกด dislike เจอกันคลิปหน้า
อย่าลืมครับ LINE MAN
Food Hero
อร่อย
โอเค
สู้ทุกเมื่อเพื่อทุกมื้อ
บ๊ายบาย